สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครัับ
บ ครับก็ดีใจแล้วก็เอ่อ ใจหายเพราะว่ามันเร็วมากในระยะเวลาแบบสองเดือน ประมาณสองเดือน แล้วก็ซีรีส์มันก็เดินทางมาถึงตอนจบแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นอารมณ์ที่ดีใจที่จะได้เจอทุกคนตัวเป็นๆที่พยายามแบบพูดถึงเราตลอดสองเดือนที่ผ่านมาอย่างเงี้ยเราก็อยากรู้ว่าเอ้ยหน้าตาเขาเป็นยังไงเขาเวลาเขาพูดถึงเราเนี่ยตัวจริงเขาเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยก็อยากเจอตัวเป็นๆวันนี้ก็ได้เจอเยอะมากก็รอรอเจอทุกคนอยู่ครับ
อืม อืม สำหรับผมเองผมก็ดีใจนะเพราะว่าเหมือน เอ่อที่เราทำงานหนักมาอยู่ด้วยกันมากับโปรเจกต์นี้สุดท้ายมันก็ ไม่เรียกว่าจุดจบแล้วกันมันคือจุดแบบ มันคือประสบความสำเร็จในแบบมัน complete แล้วอ่ะกับซีรีส์เรื่องนี้ผมรู้สึกว่ามัน เป็นความรู้สึกที่ดีหนึ่งแล้วก็สองคือใจหายแหละเพราะว่าเหมือนเราคุกคีกับ สิ่งเนี้ยมาหลายเดือนมาก
อืม
สุดท้ายมันก็ออกมา complete แล้วออกมาเห็นให้เราเห็นภาพรวมได้แล้วเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็เหมือนที่พี่มาร์คบอกเมื่อกี้ว่า เอ่อเราได้ interact ได้พูดคุยได้เห็นว่าคนดูซีรีส์เรายังไงแล้วก็ ที่ผ่านมาเราเจอกันแค่ในโซเชียลมีเดีย วันนี้จะทำให้เราได้มาเจอกันตัว ตัวแบบตัวเป็นๆก็อยากรู้อยากพูดคุยกับทุกคนเหมือนกันว่ารู้สึกยังไงเป็นยังไงแล้วก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนครับ
อืม
ครับก็อย่างที่เพื่อนๆได้กล่าวไปนะครับ <laughs> รู้สึกว่าเอ่อเวลาผ่านไปไวครับ แล้วก็รู้สึกใจหายเหมือนกันที่เอ่ออีกแป๊บเดียวเราก็ต้องส่งตัวละครกลับสู่นิยายสู่แบบเอ่อโลกของมันแล้วนะครับผมรู้สึกว่าแบบ เออเหมือนก็ผูกพันกับตัวละครแต่รู้สึกว่ายังจำความ วันแรกที่มาถ่ายได้อยู่เลยว่ามันเออมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับผมไปเผลอแป๊บเดียวก็มา Final อี พี แล้วแล้วก็ดีใจที่ได้เจอแบบแฟนคลับทุกคนแบบตัวเป็นๆครับผม
เขาพูดกันหมดแล้วก็ ก็ขอบคุณนะคะที่เอ็นดูตัวละครยาดา ถึงแม้จะมาไม่บ่อยน้อนฝากขอบคุณที่เอ็นดูน้องใบปอด้วยนะคะ ก็นั่นแหละขอบคุณ รู้สึกดีใจที่ได้มาร่วมโปรเจกต์นี้เพราะเป็นโปรเจกต์ที่น่ารักมากๆรู้สึกว่าเป็นอะไร ใหม่ๆอยู่นะ เพราะว่าเป็นซีรีส์แนวที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรสบายๆโล่งๆก็ดีใจ
มาถึง final อยากรู้ว่าแบบบทตัวละครเนี่ยจะให้อะไรกับเรา
ของตัวละครเราหรือว่าโดย
ตัวละครเรา
ตัวละครผมบอกว่าผมรู้สึกว่า ให้ ให้ผมอยู่กับปัจจุบัน หมายถึงว่าตัวละครเจมันจะมีปมเรื่องอดีตมันหนักหนามากอะไรเงี้ยจนลืมแบบคนที่ อยู่กับเราในปัจจุบันอยู่ข้างกายเราปัจจุบันอะไรเงี้ยแล้วก็ เออมันมันทำให้เราเห็นคนรอบข้างเรามากขึ้นมากกว่าเป้าหมายที่เราจะทำอะไรเงี้ยครับแล้วก็ใช้เวลากับตัวเองแล้วก็คนที่เรารักมากขึ้น ครับ
อืม สำหรับโอมผมรู้สึกว่า ถ้าซองให้อะไรอ่ะ อมรู้สึกว่ามันคือ ความตั้งใจแล้วกัน แล้วก็ความจริงจัง ซึ่งในจะจะบอกว่าพูดอย่างนี้มันก็จะดูไม่ดีนะชีวิต
ทำไมอ่ะ
<laughs> ชีวิตจริงหรือดูไม่จริงจังไง
อ๋อไม่ก็ก็ใช่นี่ก็ใช่ไงแต่ว่าเราก็ทำให้เราตัวละครสอง
หมายถึงว่าไม่จริงจัง
ฮะ จริงจังแต่แต่จอ
ติดเล่น
จอมแก่น
จอจอเขียน
เลยนะ ไม่อมรู้สึกว่าซอกเป็นคนที่แบบ นี่เราเป็นคนแบบ
อืม
ตาต่อตาฟันต่อฟันกับทุกอย่างนึกออกไหมซึ่งในชีวิตจริงโอมเองมันจะมีความแบบเออช่างมันเถอะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแบบทุกอย่างมันต้องได้
เอออืม
แล้วก็เป็นคนที่มีความสุขตลอดเวลาคือในชีวิตเขาอะมันมีอะไรหลายอย่างที่ต้องทำมากอ่าหนึ่ง meaning ที่มันใหญ่ๆเลยคือแบบ การมองเห็นความสุขในทุกวัน
อืม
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 ใช่ไหมเพราะว่าไม่ว่าชีวิตชีวิตซองมันจะแบบเจออะไรถาโถมแค่ไหนต้องต้องทำงานต้องเรียนที่บ้านต้องมาเจอคนแปลก
อืม
อืม
ๆก็จะมีความสุขได้
ฟังไว้นะ
แปลกๆนี่คือ
เขา
นี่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 
เขาหมายถึงคุณหรือเปล่า
นี่นี่ นี่นี่นี่
อ๋อตรงนี้เลยเหรออ๋อโอเคก็ไม่เป็นไรผม ถึงจะแปลกแต่ผมก็ ก็ใช่รักหัวใจ
เออ
จริงผมนี่ สอนความสอนความรักให้คุณไงว่ารักคืออะไรสอนสอนให้คุณแบบเลิกแบบทำงานหนักสอนให้คุณเลิกแบบว่าสู้ชีวิตให้มาแบบหัดใจรักตัวเองไง
อ๋อ
อืม
รักตัวเองพอแล้วเนาะคนอื่นไม่ต้องมา
ไม่เป็นไรคุณรักตัวเองไปเดี๋ยวผมรักคุณเอง
เอออันนี้อันนี้สัมภาษณ์อยู่รู้ใช่ไหม
หมายถึงเจไงหมายถึงเจ
ครับผม
แล้วไปพี่ปูน
เออโอเคโอเค
แล้วไป
อ๋ออ๋อไม่ทันตั้งตัวครับก็เอ่อรู้สึกว่ากั๊กสอนให้ให้ผมได้แบบว่ารู้จักกับการรักคนอื่นและรักตัวเองไปพร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมแบบว่าบางทีเราอาจจะสามารถ support คนอื่นแต่ก็อย่าลืมวนกลับมารักตัวเองแล้วก็ทำตามความฝันของตัวเองได้แบบอย่างเต็มที่อะไรเงี้ยครับผมผมรู้สึกว่ากั๊กเป็นตัวละครที่ ในด้านการใช้ชีวิตด้านแบบว่าความเป็นมนุษย์ผมรู้สึกว่าเขาแบบ ค่อนข้างใช้ชีวิตมาได้ดีมากเลยครับผมแบบว่าเออดีทั้งกับเพื่อนทั้งกับตัวเองทั้งกับคนที่ตัวเองรักอะไรเงี้ยครับผมก็คือ เป็นเป็นอะไรที่ดีมากเป็นคนที่แบบ healthy คนหนึ่งที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกแบบดีไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ก็รู้สึกว่าแบบเออถ้าเป็นได้อย่างเขาก็ดีแบบอาซักแบบครึ่งหนึ่งก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นก็ดีมากแล้วครับ
โอเค
หวาน
เอวไอไอเรื่องเอวเนี่ยอะไรแบบ
เอลดีขึ้นไหมพอได้
ตัดตัดไปได้ก็ตัดไปเนาะบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่แต่ก็นั่นแหละครับการใช้ชีวิตครับผมว่ามันน่ารักดีครับ อ่ะ
ก็กระแอมกระแอมอยู่
นี่คนเออ
เออเออ
ว่าอยากพูดอะไร
นี่คนสุดท้ายแล้วให้คิดเยอะเลยนะ
ยาดา ยาดาก็ให้ ความจริงใจ ความตรงไปตรงมา
อืม
อืม
เออเขาเรียกว่าอะไรนะ เรียกว่า
การดูแลฟัน เขาจบซีรีส์ฟันสวยขึ้นเลยคุณดูแล
ไม่ใช่
เนี่ย
ดีขึ้น
ใช่ทำไมอ่ะ จบ
อุ้ยตีแรงมากปักตีตรงนู้นปักมาถึงนี่
โอ้ชีวิต จริงเกิน
เออเออความจริงใจความจริงจัง
ใช่ก็จริงใจจริงใจตรงไปตรงมา
ครับ
แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเอง
อืม
ซื่อสัตย์มากเมื่อกี้เห็นว่าต้องปักเลยอะ
เออ
ไหลแทบหลุด
เออหลักฐานเต็มเลยนะ
ครับผม
อ่ะแล้วมาโคเล่นด้วยกัน
ครับ
เป็นเป็นยังไงบ้าง
เออผมว่าด้วยงานอ่ะทำแล้ว
เออ มันเหมือนเข้าโหมดแบบ
แค้น
เอ้า
แค้นอยู่อะไร ครับก็รู้สึกว่าเราเจอ คนที่เอ่อ attitude หรือแบบความคิดต่างๆนานาอะไรเงี้ยใกล้เคียงเรา เพิ่มคนหนึ่งแล้วก็เหมือนได้เจอ partner บวกกับเพื่อน ร่วมชีวิตอีกหนึ่งคนหมายถึงว่าการร่วมงานด้วยกันการแบบ
พร้อมแล้วนะ เติมเต็มชีวิต
เออ เออหมายถึงว่าก็เป็น
เออ
supporter ให้ที่ดีของกันและกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าดีใจที่
อืม
เออได้ร่วมงานแล้วก็ได้เจอก็หวังว่าต่อให้ซีรีส์นี้จบลงไปอะไรเงี้ยเราก็ยังต้องทำงานต่อต่อไปด้วยกันก็ดีใจที่เป็นโอ
เออเออฮอปเลยครับฮอปกันได้
วิวอยากพูดอะไรไหม
เออ
ก็ถึงซีรีส์วันนี้จะเป็นตอนจบนะคะ แต่ว่าคือจุดเริ่มต้นของมาร์คโอ
โอ้เออ
ได้ทีเอาอย่างเลยอย่างนี้ อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ โอมอ่ะก็ถ้าจะให้บอกก็คงรู้สึกเหมือนพี่มานั่นแหละว่า
เฮ้ย
เฮ้ย
ให้เขาพูดก่อน
ว่าเอ่อโอมรู้สึก ถามว่ารู้สึกยังไงโอมก็คงดีใจแหละที่ ที่ที่เป็นพี่มาเพราะว่าถ้าไม่ใช่พี่มาอะการทำงานของโอมอาจจะไม่ smooth ขนาดนี้มันไม่ได้ง่ายขนาดนี้ถ้ามันเป็นคนอื่นเรารู้สึกว่านะเพราะว่ามันเราสองคนเนี่ยเหมือนที่พี่มาบอกว่าเราสองคนมี something in common ที่มันเหมือนกัน เราจะคุยกันรู้เรื่อง อยากคุยไหมอีกเรื่องหนึ่ง
อยากคุยไหม
เขาอยากคุยกับผมไหมอ่ะก็ไอ้ล่าสุดที่ไปเกมวันเกิดมาก็คุยเยอะอยู่นะ
เออ
ไม่ได้ว่าเป็นการ
อันนี้เล่าให้ฟัง
เออเหมือนออกแนวอวดอวดยังไงไม่รู้
ไม่ไม่เราบอกว่า เป็นการคุยเป็นการคุยแบบที่ได้รู้จักกันมากขึ้นเยอะมากเลยเรื่องทั้งแบบการใช้ชีวิตการทำงานมุมมองในการทำงานร่วมกันอะไรเงี้ยจริงเราสองคนเป็นคนเปิดแล้วก็แบบพูดแล้วก็พยายามไม่ตัดสิน ซึ่งกันและกันอ่ะมันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าเออดีใจที่ได้ทำงานกับโอมเพราะว่า ผมรู้สึกว่าต่อให้เราทั้งคู่จะไม่เก่งกันนะณตั้งแต่วันนี้แต่ว่าเราสองคู่จะรับฟังกันแล้วก็ไปด้วยกันได้
อ่ะเดี๋ยวถาม
โอเคไม่ต้องเขาตอบแล้ว เอาในความจริงเอาแบบอ่ะเอาแบบ
อ่ะสนุกสนุกสนุก
อ่ะเออ
ต้องยอมรับว่าเขา เขาพูดที่เขาพูดมันถูกเพราะว่าเขาเหมือนกันมาก แล้วเหมือนทุกอย่างทุกอย่างมันคูณสองค่ะ
ดูดูในในแง่ในแง่ไหน
ทุกอย่างมันคูณสองคูณสิบเวลาเขาอยู่รวมตัวกัน สนุกเกินไปหน่อย
สมมติว่าติดต่อมาเล่นกับหมาโอบิกรับไหม
ครับ
เสียงสั่นด้วยโอ้พี่กิ้มจริงมาก
อืม อ่ะพี่
อ่ะปูนปูนปูน
พี่ปูน
ผมรู้สึกว่าไม่มีใครเอาพี่มาร์คลงนอกจากโอมอะครับแบบว่าหมาย หมายถึงในแง่แบบว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบว่า เป็นคนแบบต่อปากต่อคำกันแบบทันทันกันอะเป็นคนทันกันอะไรเงี้ยอย่างผมผมรู้สึกว่าผมมี moment แบบช็อตช็อตบ้างแบบเออไม่รู้จะตอบตอบอะไรกลับแบบไม่ทันอะไรเงี้ยแต่เขาดูแบบว่ามีความเข้ากันเป็นเป็นปี่เป็นขลุ่ยอะไรเงี้ยผมใช้สำนวนถูกใช่ไหมสำนวนถูกใช่ไหมโอเคครับใช่ครับแล้วก็รู้สึกว่าเออจริงๆโอมมันรู้จักกันมาก่อนอยู่แล้วพี่มาร์คก็เหมือนรู้จักกันมาก่อนอยู่แล้วจนแบบได้มาร่วมงานกันได้เห็นเคมีเขาสองคนก็รู้สึกว่ามันแบบเออมันน่ารักดีอะไรเงี้ยผมก็ชอบตาม TikTok เขาครับเวลาแบบว่าเขาแบบถ่ายคลิปด้วยกันอะไรเงี้ยที่เคยนั่งนั่งรถไถอะไรสักอย่างอ๋อแล้วก็
อืม
อ๋อ
ชอบตามนะแต่ไม่เคยกดไลค์
เออ
อืม
เลย
กดไลค์ด้วยกดไลค์ด้วยย้อน
เห็นจะกด report ขึ้นไปปูนพิกคนแรกเลย report
เออ
มันดูมันรู้ด้วยเหรอ <laughs> นั่นแหละครับผม
อ้าววันเกิด
ครับ
ของขวัญวันเกิด
เป็นตอนแรกผมว่าเอาจริงนะผมดีใจว่าเปิดกล่องมา Bulgari เลยเหรอ โหใจใจผมเฮ้ยจริงปะเนี่ยแต่ว่าผมบอกเขาแล้วว่าต่อตอนจบตอนถ่ายจบแบบผมบอกว่าต่อให้เป็น Bulgari ผมก็ผมก็ไม่เอาผมรู้สึกว่ามันแบบ
แล้วอยากได้อะไรที่จะเอาอ่ะ ที่จะเอาคืออะไร
ไม่เอาความจริงเลยนะคือแค่
กอด
เออ
แค่มากินข้าวด้วยกันอะ อะไรนะ อะไรนะ ไม่ผมบอกว่าแค่มากินข้าวด้วยกันใช้เวลาร่วมกันพอพอแล้วจริงๆเพราะว่าณวันเกิดผมจริงๆผมก็กลับไปอยู่บ้านแล้วผมก็กินข้าวที่บ้านใช่ไหม วันตอนนี้กินข้าวที่บ้านไม่มีเค้กไม่มีการแม้พูดกระทั่ง happy birthday อ่ะ
อืม
ที่ครอบครัวผมอ่ะป๊ายังออกไปวิ่งอยู่เลยขณะที่กินข้าวรวมกัน
อืม
ซึ่งผมเติบโตมาแบบนี้ซึ่งแค่วันเกิดอ่ะแค่กินข้าวร่วมกันกับผมใช้เวลากับผมอะพอใจแล้ว
อืม
อืม
ก็คือปีหน้าจะไม่มีของขวัญเลย
ที่พูดเอาเรื่องจริงอ่ะจริงๆเป็นเรื่องจริงจริงๆไม่มีได้จริงแต่ว่าถ้าว่างอยากให้มาอยู่ด้วยกัน เออแค่นั้น
แล้วทำไมถึงเลือก คนก็
ก็ รู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่มีคุณค่าแล้วกันครับเหมือนโอมอะเคยพูดไปแล้วว่าโอมอะ <coughs> เวลาคนให้ของโอมอะโอมจะไม่ได้ดูที่แบบราคาดูที่มูลค่าโอมดูที่คุณค่าของมันจริงๆโดยเฉพาะแบบ ความตั้งใจอะโอมรู้สึกว่าถ้าใครมีความตั้งใจให้โอมอะโอมจะแบบซื้อใจมากๆเลยซึ่ง โอมรู้อยู่แล้วว่าพี่มาร์คเป็นคนแบบนั้นเหมือนกันนึกออกไหมเหมือนพี่มาร์คบอกว่าแบบ ไม่ได้ต้องอยากได้อะไรอยู่บ้านก็
อืม
กินข้าวกันเฉยๆนึกออกไหมโอมรู้สึกว่ามันเป็นอีกวิธีหนึ่งที่มันโชว์
อืม
ว่าแบบเรา ทำเองนะ
อืม
อะไรแบบนี้ก็เลย เลือกเป็นอันนั้นครับผมแล้วก็เห็นเขาใส่สร้อยบ่อยแล้วมันก็ดูเป็นทะเลทะเลดี
อืม
เดี๋ยวว่างๆไปทำเพิ่มเป็นตัวเอ็มมาใส่เอง
เออ
อ่ะ วันนี้ อี พี สุดท้าย
ครับ
มีอะไรเตรียมเซอร์ไพรส์แฟนบ้างไหม
วิว
เออ
โชว์ของวิว เป็นการระบำอะไรนะ
หน้าทอง
หน้าท้อง
ซ้อมมานานครับ
เนี่ยเดี๋ยวเขาก็รอกัน
ก็มีจริงก็ช่วยเดี๋ยวให้พี่เลโอ
โกหกขอให้
บอกให้
ไม่ไม่
อ่าเดี๋ยวบอกให้พี่เลโอพูดจริงว่าให้วิวโชว์บนเวที
พี่มาร์ค ถ้าทุกคนดูดีๆจะมีเซรีนอยู่ของวิว
คนเดียวเลย
คุณเริ่ม
ก็มีโชว์พิเศษจากพวกเรานะครับรอติดตามชมมีแน่นอนครับ
spoil ได้ไหม ท้ายเราจะฉ่ำหวานใจกันในดีหรือเปล่า
เอ่อ
เดี๋ยวก็ได้ดูแล
ครบรส้ชาติ
ว
ครบรสชาติและกันมีทั้ง เอ่อน่ารักมีทั้งโรแมนติกมีทั้งเยอะครับ เราติดตามได้เลยครับ
อ่ะให้เดาว่าแบบสี่คนนี้ใครจะเป็นนักร้องนำ
นี่
วิว
นี่ นี่
ผมร้องนำ
main dance
อันนี้ dance ผมร้องนำคือดนตรีไม่ขึ้นแต่ผมร้องนำไปก่อนเดี๋ยวผมจะตีตามผมบางทีเนี่ย
เออ
แต่พี่ปูนก็ด้วย main dance เหมือนกัน
พี่ปูเป็นไอแบนเนี่ยเอ้ยเดี๋ยววันนี้เห็นปูนเต้นนะ
นี่ นักร้อง
เอ้ยเหรอ
เอวอ่ะ
นักเต้น
ห่างเครื่องจบ
โอ้ยมันต้องโดนแน่เลยอ่ะ
ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่เอ่อมาร่วมส่งตัวละครของ เรื่อง Sweet Tooth Good Dentist ทุกตัวละครเลยวันนี้ผมรู้สึกว่าคนมาเยอะมากจากที่ดูแบบในในแท็กอะไรอย่างเงี้ยครับก็เดี๋ยวได้เจอเดี๋ยวเราได้เจอกันแน่นอนนะครับก็แต่งหน้าสวยๆแต่งตัวสวยๆแต่งตัวหล่อหน้าหล่อมาเจอเรานะครับแล้วก็เรายินดีที่จะรู้จักทุกคนเลยนะครับ
อ่ะปีปีที่ผ่านมาแฟนเยอะมากเลยให้
ครับ
วิวอุ้ยปูนปูนปูน
แฟนหน่อยค่ะ
ไม่เอาหน้าน้องโอมแล้วกันครับผม
โอเคครับก็ thank you all for like the very long supporting our journey. Um we can see in like the social media like X that it was like number one trend on many countries, not only in Thailand. Uh, for example, Bolivia,
อืม
Paraguay, Vietnam, Indonesia. Um, we feel so grateful and thankful that um, we have you guys as a part of uh, our journey. Um, yeah, it might be like sad, like you be having like not gonna meet in next week, but that's fine. You can still meet MarkOhm. Ah,
ไปวิวแปล
ครับ
เร็ว
โอเคโอเคนะ เรียบร้อยค่ะเรียบร้อยค่ะเด็กๆเด็กๆขอบคุณพี่ๆค่ะขอบคุณ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
นะคะ
ครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับเจอกันนะครับ
นะครับ
อันอันอันนี้อันนี้เดี๋ยวภาพนิ่งเดี๋ยวพี่จะเอาโต๊ะลงให้ค่ะแป๊บหนึ่ง insert นะวิดีโอ insert มา
กล้องนี้นะ
อ่ะโบกมือได้ค่ะเด็กๆโบกมือทำท่าได้ อ่ะเดี๋ยวรอดูรอบหน้าท้องนะ
เนี่ย
วิวไปคนเดียว